สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปนี้ที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ นอยพิเศษนะคะ อันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากมายค่ะ แยกนอยไปเลยนะคะ ใบรวมใบแยก ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะ นี่นะทุกคนแค่นี้เอง อ่ะลืม3ตัวขอโทษขอโทษขอโทษ นะขอรับประมาณนี้นะทุกคน ชอบไหม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> นี่ชอบสีไหนไปสีนั้นค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นอยพิเศษนะคะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านคำเดิมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ